ภูชี้ฟ้าครับ อันนั้นเป็นฝั่งลาว ขึ้นยากนิดนึงนะครับ ยิงไกล เหนื่อย ครับตอนนี้ สูงสุดของภูชี้ฟ้าแล้วครับ เดี๋ยวผม อันนี้เป็น หลัก เขตแดน ไทยลาวนะครับ นี้ ฝั่งไทย หากข้ามมา ตรงนี้นะครับ เป็นประเทศลาวแล้ว ตอนนี้เป็นฝั่งลาวครับน่าจะเป็นหมู่บ้าน ฝั่งลาวใต้หุบเขา เป็นเส้นเขตแดน ระหว่างไทยกับลาวนะครับจะเป็น เส้นแนวสันเขานี้ไปนะครับ นี่ นี่จะเป็นแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงนะครับ ไหลมาจาก เชียงของเชียงแสนนะครับ นี่ ภูชี้ฟ้า สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ นี่เป็นเส้นทางเดิน เดี๋ยวผมจะ เดิน ลัดเลาะไปตามนี้นะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งครับ ดูข้างล่าง จะได้เห็นวิวสวยๆนะ เนี่ย เห็นภูชี้ฟ้า สวยๆ โอ้ ชี้ฟ้า ตอนนี้อยู่ผาตั้งนะครับ กำลังขึ้นไป ลงก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนนะครับ ประมาณเก้าร้อยเมตร อ่าแค่นี้หอบละ
เนาะ ไม่มีเดี๋ยวรอเดินลงมา เดี๋ยวรอดูกัน
ตรงบริเวณนี้เนี่ย ดอยผาตั้งครับ เป็นช่องเขาขาดยาว นี่เป็นฝั่งลาว
ฮัลโหล อะไร แกงแกง
Yes, yes, yes.
นี้เป็นริมโขงนะครับ อยู่ที่อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย อันนี้จะเป็นทางไปหลวงพระบางนะครับ เรือจะผ่านทางนี้ แม่น้ำโขง ฝั่งลาวครับ